ลูก
จีตื่นเต้นจีตื่นเต้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือว่า มีอยู่วันหนึ่ง อ่า แม่แม่สตังค์เขาทำไส้กรอก ไว้ให้สตังค์กินตอนเช้านะครับ เสร็จแล้วไอ้เจ้านี่ตัวยุ่งเลยเนี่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 ยกระโดดขึ้นไปกิน ไส้กรอกหาย
ขู่ด้วยนะ
อืม ก็ที่บ้านเราเลี้ยงแมวเป็นระบบปิดนะครับ แล้วก็ให้อาหารเม็ดแมวเลียเนาะที่ให้เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะหรือว่าเขาอยากกินพวกอาหารเปียกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยไปซื้อเป็นอย่างนี้มา
ใช่กู
มันเป็นไส้กรอกสำหรับแมวนะครับ
ว้า ว
ก็เลยเอามาลองให้เขาดูว่า ครั้งแรกที่เขากินแบบเนี้ย อาการเขาจะเป็นยังไง
จียักษ์
เลยอยากให้มาดูกันว่า เอ๊ะครั้งแรกที่เขากินอย่างเงี้ย เป็นอาหารเฉพาะของเขาเลยอ่ะ เขาจะมีอาการยังไงมั่ง เนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่กอก
ก็อันนี้เป็นตัวที่เราซื้อมาให้นะครับ ยี่ห้อก็เมอร์ซี่เนาะ เป็นไส้กรอกสองรสนะครับ ก็มีไส้กรอกไก่ sterilize กับรสแซลมอนกับไส้กรอกไก่ sterilize รสอะไรนะปลาทูน่า อ่า เดี๋ยวเราจะให้ข้าวจี่อ่ะเขาเดินไปดม และให้เขาเลือกเองว่าว่าว่าจะเขาจะกินซองไหนก่อนนะครับ
จีหิวแล้ว
โอเค
จิตใจเต้นตุบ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 เลยอ่ะ
จีหิวใช่ไหม
เร็ว
จีหิวใช่ไหมลูก
เอาไหนเอาไหน
จีดมมันไหน
ที่มันจับ
โอ้โหจี โอ้โห จี
ดีแน่นอน
เดี๋ยวนะ จีไม่เลือกแต่จีนั่งทับเลยดีกว่า ใช่ไหม โอเค ก็รสที่จีเลือกคือรส
แซลมอน
เป็นรสแซลมอนนะครับ
จี
อ่า เดี๋ยวเราจะแกะให้จีเขามาลองกันดู ดู จะเล่นอีกแล้ว ดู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 อ่านี่อ่า นี่นะ
จีนั่งรอเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะแกะ
จีเฉยๆอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะมันเหมือนมันมีสี่ชิ้นนะคะ
อืม หอมอยู่
อืม
กลิ่นหอมมากเลยครับ
หอมมากเหมือนไส้กรอกคนเลย
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
อย่าเพิ่งจีเราจะฝึกจีอะค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะฉีก ฉีกไส้กรอกออกเป็นชิ้นเล็กๆก่อน
เพราะจีกินมุมมาม
เพื่อที่ จะใช่กิจีเขากินมุมมามากแล้วก็
เคี้ยวไม่
ต้องเหมือนกับให้เขารอ
นี้อ่ะ
เพราะเหมือนเขารอไม่เป็น
จี จีรอรอรอนะนั่งนี่นั่ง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 ลงไป อ่าจีลองชิมคำแรก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เขาจะค่อยๆแทะ
อืม
อร่อยไหม ทำไมมันเหมือนไส้กรอกคนจังเลยอะ
อืม กลิ่นหอมนะ
ใช่
กี่ใจเย็นนิ้ว
เขาบอกว่าโลโซเดียมด้วย
อืม
จีทิ้งร่องรอยอะไรอะทำ
อืมเดี๋ยวต้องเช็ด
หนูขอป้อนให้จีมั่งอ่ะป๊าป๊า โอ้
โอ้เขากัดแรงลูกหมดยัง
นี่เหลือชิ้นสุดท้าย แต่ฟันตรงกลางเขาไม่มีฟันหรือไม่เจ็บ
สรุปว่า ใช้ได้เลยนะครับไส้ไส้กรอก
เลียจานอีก
กินเกลี้ยงเลยอะ
อ่ะเลียจานไป
เนาะหมดแล้วข้าวจีหมดแล้วลูก
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว ก็ สรุปว่า ข้าวจี่ชอบมากๆผมว่าน่าจะเป็นแมวเขาชอบรสอย่างนี้ด้วยเนาะ เนี่ย
ไส้กรอกเลเวอร์
โอ้โห กัดนิ้วอ่ะ
กันนิ้ว อยากกินอีกอยากกินอีกอยาก
เฮ้ยนิ้ว
ไม่ใช่ไส้กรอก
โอเคก็เรามารีวิวให้ดูนะครับว่าเออแมวเขาชอบชอบไส้กรอกยี่ห้อนี้รสนี้จริงๆเนาะ เนาะโอเคจบคลิป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเอานางเอกมาให้ดูหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้จีกินไส้กรอกอีกนะคะ และเป็นกำลังใจให้จีได้กินไส้กรอกอีก เย
บ๊ายบาย
้ บ๊ายบายหัวหม่องทีหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจกด subscribe ให้สตังค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย